จังหวัดมุกดาหาร ผลการเลือกตั้งนายกเล็กเบอร์หนึ่งโค่นแชมป์สองสมัยขาดลอย โดยมีผู้สมัครนายกสี่คน มีเบอร์หนึ่งนายภูมินทร์ สิเนหวัฒนะเบอร์สองนายอุดม เที่ยงโยธเบอร์สามนางสุวรรณีตั้งปณิธานนท์แชมป์เก่าและเบอร์สี่นายศักดิ์ชัยเจริญวุฒิมากร โดยเบอร์หนึ่งได้คะแนน แปดพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนนนำขาดลอย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ว่าภายหลังปิดหีบลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาได้มีประชาชนให้ความสนใจผลการนับคะแนนเสียงเลือกตั้งอยู่ด้านหน้าที่ทำการเทศบาลเมืองมุกดาหาร โดยผลคะแนนในช่วงแรกที่มีการนับบัตรลงคะแนนมีหน่วยเลือกตั้งมีจำนวน สี่สิบสี่ หน่วยในพื้นที่ของเทศบาลเมืองมุกดาหาร ปรากฏว่าคะแนนของผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนายภูมินทร์ สิเนหวัฒนะมีคะแนนรวม แปดพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนนนำขาดลอย ขณะที่หมายเลขสองนายอุดมเที่ยงโยธาได้คะแนน สี่พันสองร้อยสิบแปด คะแนนและหมายเลขสามนางสุวรรณีตั้งปณิธานนท์อดีตนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารมีคะแนน สองพันเก้าร้อยสิบแปด คะแนนและเบอร์สี่นายศักดิ์ชัยเจริญวุฒิมากรได้คะแนน สี่ร้อยแปดสิบ คะแนน โดยผลการเลือกตั้งเทศบาลอย่างไม่เป็นทางการ ขณะที่สำนักงานเทศบาลเมืองมุกดาหารก็ได้จัดเตรียมป้ายประกาศผลการนับคะแนนเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมุกดาหารขนาดใหญ่ติดตั้งไว้ที่บริเวณด้านข้างอาคารสำนักงานเพื่อให้ประชาชนได้มาดูผลการนับคะแนนเสียงอย่างเป็นทางการของผู้สมัครทุกคนต่อไป นิรันดร์ชัยชุติการภาพข่าวจังหวัดมุกดาหาร พี พี News Thailand รายงาน
สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม